เธอสิไปหยังไม่ไงแบมแบม
โอ้ยไปเบิ่งบ้านจะข้าวก่อนบ้านสร้างไว้อันให้ให้ปกติก็ให้แต่แฟนดูแลเหมือนนี้ได้มาโอกาสมาแล้วก็เลยมาดูแลเอง
ป้าเจ้าคือบุญวาสนาดีแท้ยายคือมีแฟนมีเงินมีนี่หลายแท้
แฟนบ้านเธอไม่ต้องมาดูก็ได้ เดี๋ยวจัดการเองนะฉันนี่บ้านยายแบมเองพี่น้อง เอ่อเป็นบ้านเหมือนศาลากลางนี่แหละ
ป้า
ชื่อว่าบ้านทุ่งเศรษฐีเนาะบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็วันนี้มีโอกาสมาดูเนาะยายแบมเป็นแฟนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
สุดยอดเลยอ่ะ
คนกะสิมั่นใส่อีกแล้วเนี่ย
กราบสวัสดีคุณนายแบมแบมครับ
อ่ารับได้ค่ะอุ้ยสวยงามจัง
คือศูนย์เด้
เออ นี่ออฟฟิศกับมีเห็นปะเดี๋ยวปีหน้าได้ขึ้นแน่นอนออฟฟิศโอเค เรียบร้อยดีแล้วล่ะพี่น้องไป
เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ ออฟฟิศโตเกียวมิวสิกบุเจ้าขามือนี้สมหญิงมาบุกออฟฟิศเนี่ยมาถ่ายนะคะ เพื่อรีวิวให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมได้เบิงหมู่เจ้าขาข้างหลังนะคือบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ สวยมากเลยผู้เจ้าขาขนาดบ่ทันได้เสร็จเป็นแต่อยู่แท้ อุ้ยยายแบมแบม
มันหยัง
มะละกอฟินแลนด์
ฮอลแลนด์จ้าไม่ใช่ฟิน
เอาสิ รู้สึกว่าฉันจะเป็นบ้าผู้ใหญ่บ้านแห้งขึ้นทุกมือแล้วค่ะ
โอ้ยอีบ้าเอ้ยหมักฮุงฮอลแลนด์มาแมนหมักฮุงฟินแลนด์